มาพามาดูโรงครัวพัฒนาชุมชนที่ศูนย์พักพิง วันนี้แม่เหมียวรับบทเป็นแม่ครัวจ้า เมนูของเราวันนี้ก็คือไข่พะโล้น่ากินมาก ก่อนอื่นเราก็ต้องมาผัดหมูก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องลงไปอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะช่วยหรือว่าจะเป็นภาระ จากเหตุการณ์ความไม่สงบของชายแดนไทยกัมพูชานะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้รับผลกระทบ ยามศึกสงครามแบบนี้นะคะ เราก็ช่วยกันดูแลให้กำลังใจกัน ช่วยกันดูแลแนวหลังเพื่อให้แนวหน้าเนี่ยได้ทำงานอย่างไม่ต้องพะวงหรือกังวล มาร่วมกันเป็นกำลังใจให้แนวหน้าให้ทหารทำงาน และบรรลุเป้าหมาย ขอให้แนวหน้าทุกคนปลอดภัย แนวหลังอยู่ดีกินดี เมนูวันนี้อร่อยมาก อร่อยเพราะว่าแม่ครัวหรือเปล่า ถึงเวลา 5 โมงเย็นนะคะ พร้อมเสิร์ฟอาหารก็จะตั้งแถว ไข่พะโล้วันนี้ขายดีมาก ขอบคุณเครือข่ายพัฒนาชุมชนทุกท่านที่ช่วยกันเรื่องของโรงครัวพัฒนาชุมชน นอกจากโรงครัวของพัฒนาชุมชนแล้วก็มีโรงครัวอื่นๆ อีกมากมาย ที่นี่คือแผ่นดินไทย คนไทยเรามีความรักแล้วก็สามัคคี ขอบคุณทุกความเสียสละของผู้ที่ยืนหยัดเพื่อความสงบของผืนแผ่นดินไทย ขอให้ความดีคุ้มครองทุกท่าน